สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมมาอัปเดตเรื่องราวที่ผักกาดหอมเคยเกริ่นเอาไว้เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะคะ ว่าวันที่ 22 23 พฤษภาคม เราทั้งสองอาจจะแต่งงานกันโดยการจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้ววันนั้นก็ผ่านมาเนิ่นนานค่ะ การแต่งงานก็ไม่มีนะคะผักกาดหอมก็ยังเงียบอยู่ เพราะว่าเราทั้งสองรอเอกสารสำคัญอยู่นะคะ ในการยื่นขอจดทะเบียนสมรสมันจะต้องมีเอกสารต่างๆที่เรายื่นขอไปนะคะ วันนี้มีคำตอบมาให้กับพี่น้องแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้รับเอกสารสำคัญนี้ในวันที่ 18 ที่ผ่านมานี้ค่ะ จะมีอายุของกระดาษสำคัญนี้ภายใน 4 เดือนค่ะ แล้วก็จะหาวันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันในวันไหนนะคะ ความหมายของการแต่งงานระหว่างเราก็คือคุณแรมโบ้เขาอยากจะจดทะเบียนสมรสให้มันถูกต้องตามกฎหมายก็ด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละค่ะ เขาเป็นห่วงผักกาดหอม เขาก็อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้อง ก็ต้องขอขอบคุณเขาที่เขาห่วงผักกาดหอมนี่แหละค่ะ ทีนี้ในการยื่นขอเอกสารของเราเนี่ยโหมีปัญหาเยอะมากเลยค่ะ ค่ะก็มีหลายๆท่านนะบอกว่าเคสของผักกาดหอมเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในหลายๆล้านค่ะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ ผักกาดหอมจะเล่าให้ฟังเพียงคร่าวๆนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ไปเอ่ยถึงหน่วยงานในราชการนั้นๆ ที่ทำเอกสารของผักกาดหอมตกหล่นแล้วก็สูญหายไป เพราะว่าเราได้ทำธุรกรรมเอาไว้ตั้งแต่ 33 ปีที่แล้ว อันนี้ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระบบออนไลน์ค่ะ ก็จึงมาถึงเรื่องคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะผักกาดหอมก็จะเอ่ยถึงหลายๆท่านด้วยนะคะ รวมถึงครอบครัวของผักกาดหอมด้วยค่ะ นั่นก็คือลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ด้วยค่ะ ค่ะ บางคนอาจอยากจะถามว่า เอ๊ะ อายุจนป่านนี้แล้ว ยังจะมาพูดถึงเรื่องแต่งงานอีกเหรอ ไม่อายลูกอายหลานเหรอ ผักกาดหอมบอกได้เลยว่าไม่อายค่ะ เพราะว่าลูกหลานหรือว่าครอบครัวของผักกาดหอม โดยเฉพาะแม่ ทุกคนรู้ดีว่าผักกาดหอมทำเพื่อใครค่ะ ผักกาดหอมไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เพราะว่า ทุกวันนี้มันโอเคที่สุดแล้วค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ผักกาดหอมนำชีวิตจริงๆ มาบอกเล่ามาพูดคุย บางครั้งก็นั่งเสียใจร้องไห้กับชีวิตที่มันรันทด ผักกาดหอมก็อดทน ต่อสู้ทุกอย่างค่ะ จนมาถึงวันนี้ผักกาดหอมมีวันดีๆ ก็อยากจะออกมาเอ่ยบ้างค่ะ จ้าก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ผักกาดหอมขออนุญาตมาแต่เสียง แล้วก็ ให้พี่น้องชมดอกไม้ไปด้วยนะเพลินๆ คือผักกาดหอมอยากจะมีสมาธิในการพูดค่ะ ค่ะ กว่าจะมีวันนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้องนี้นะคะผักกาดหอมก็จะย้อนไปนิดนึงนะคะว่าเมื่อปีพ.ศ. 2562 ผักกาดหอมได้มั่นกับคุณแรมโบ้ในป่าเห็ดป่าผลไม้นะคะ เราก็ได้ลงคลิปไปค่ะ ความหมายก็คือเราอยากจะเก็บวันดีๆ นี้ไว้เอาไว้ดูว่า เราได้มีวันนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำลงคลิปไปค่ะ ก็ปรากฏว่ามีพี่น้อง FC หลายๆท่านเลยค่ะ เข้ามาร่วมอวยพรนะคะ ก็ถือว่ามาเป็นพยานรักให้กับเรานะ ยังมีน้องสาวที่อยู่ทางนิวยอร์กนะคะ แซวมาบอกว่าพี่ เป็นงานมั่นที่มีคนน้อยที่สุด แต่ว่ามีคนชมไปทั่วโลกเลย ค่ะ จากนั้นก็ มันก็ผ่านมาก็ปีกว่านะคะ คุณแรมโบ้ก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วเนาะที่เราจะต้องแต่งงานกัน คือเขาก็คงจะดูเราไปด้วยนั่นแหละ หรือว่าด้วยความพร้อมอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของคุณแรมโบ้ทั้งหมดอะค่ะ ค่ะเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ผักกาดหอมลำบาก เพราะว่าในเคสของพ่อเขาและคุณแม่เขาเนี่ยคือ พ่อไม่ได้ทำอะไรไว้ให้ คุณย่าเลย ซึ่งคุณปู่เนี่ยพ่อของเขาเนี่ยค่ะขับรถบรรทุกส่งนมแพะของบ้านนี้แหละค่ะ ก็ไป รถชนรถอุบัติเหตุ พ่อก็เสียชีวิตจากนั้นย่าก็ลำบากค่ะ เขามองเห็นตรงนั้นเขาพูดให้ผักกาดหอมฟังแบบนี้แหละ ก็มาเล่าตามคำคุณแรมโบ้ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะให้ เกิดเหตุนั้นขึ้นมาค่ะ เขาก็ไม่ได้หวังว่าใครจะต้อง เป็นอะไรไปก็คือในขณะที่เรายังมีชีวิตร่วมกันอยู่ เขาก็ยังอยากจะทำให้มันถูกต้อง หรือว่าถ้าผักกาดหอมเสียชีวิตไปก่อนเขาเขาก็ไม่ได้อะไร เพราะผักกาดหอมไม่มีอะไร แต่ถ้าเขาเสียชีวิตไป เขาก็ไม่ให้ผักกาดหอมลำบากค่ะ ก็เอาไว้แค่นี้แหละ ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ยื่น ขอใบเอกสารตรงนี้แหละ ที่ว่าจะจดทะเบียนสมรสนี่แหละค่ะ ค่ะจดหมายก็ย้อนไปย้อนมาว่าเราทำยังไม่ถูกต้องยังกระดาษยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ผักกาดหอมก็ยื่นใบรับรองโสดไปนู่นนี่นั่นนะคะตามที่เขาต้องการค่ะจากนั้นมีจดหมายล่าสุดมาบอกว่าให้ผักกาดหอมเนี่ยนำ ใบ ทะเบียนสมรสเก่าก็คือผักกาดหอม เคยจดทะเบียนสมรสเอาไว้เมื่อ33ปีค่ะ ค่ะก็เลยเดือดร้อนไปถึงคุณพี่ละออซึ่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณจากรัฐสภาซึ่งเป็นพี่สาวที่ให้ความรักความเมตตาผักกาดหอมมาเสมอคิดว่าหลายๆท่านคงจะจำได้เพราะผักกาดหอมจะเอ่ยชื่อถึงคุณพี่เสมอหอมก็เลยปรึกษาคุณพี่นะคะว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าทางหน่วยงานเนี้ยเขาขอใบตรงเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าผักกาดหอมเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้เก่ง เลยค่ะต้องถามท่านผู้รู้ให้คำแนะนำถามว่าทำไมไม่ปรึกษาลูกเต้าก่อนหรือปรึกษา คนในครอบครัวก่อนทำไมถึงไปปรึกษาคุณพี่ท่านนี้นะคะก็คือเราเป็นผู้หญิงด้วยกันค่ะพอคุณแลมโบ้เขา พูดถึงเรื่องแต่งงานปุ๊บเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วคุณแลมโบ้ก็ไปซื้อชุดราตรีมาให้ผักกาดหอมค่ะคือชุดนี้นะคะผักกาดหอมจะย้อนคลิปไปให้ดูนะคะ อันนี้เอาเป็นภาพแนวตั้งบ้างนะคะเพราะว่าชุดเขายาวค่ะ ถ้าเป็นภาพแนวขวางมัน ไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็จะส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ แล้วก็ยังมีกระเป๋าเล็กๆมาให้ใส่เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ผักกาดหอมมองแล้วจะตัดได้2ชุดเลยล่ะ <laughs> ค่ะก็ผักกาดหอมเป็นช่างโมดิฟายอยู่แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ละออนะให้แบบมาต่างๆเลยค่ะว่าเรา จะ โมดิฟายออกมาแบบไหนนะให้มันเหมาะสำหรับ หุ่นของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เตรียม กันอยู่แล้วค่ะ ก็อย่างน้อยก็ต้องขอขอบคุณคุณเลมโบ้ ถึงว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหรือว่าไม่ได้แต่งอย่างน้อยเขาก็มีความตั้งใจค่ะ ค่ะนี่เป็นชุดราตรีที่คุณแลมโบ้ซื้อมาให้นะคะซื้อมารู้สึกจะ 2-3 เดือนแล้วนะ ที่เขาเตรียมให้อันนี้ ไม่ได้ซื้อใหม่นะคะเพราะว่า น้องนกชนกนัน แม่แมวชลบุรีแล้วก็ น้องไก่พิกุลศรีพะวงศ์เจ้าของร้านลาบเป็ดบึงกาฬรู้ค่ะเพราะว่า ในวันที่คุณแลมโบ้ซื้อมาให้ผักกาดหอมก็ได้ส่งให้น้องดูคือดีใจน่ะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ ก็สวยสวยมากเกินกว่าที่ ผักกาดหอมคิดแหละค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ไซส์ของผักกาดหอมนะ ผักกาดหอมก็จะต้อง modify เยอะตามที่ลองแล้วก็ตามที่คิดไว้นะคะ อันนี้ทรงเขาเล็กนะ แล้วก็ยาวค่ะ ผักกาดหอมเป็นช่าง modify อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ชุดนี้แหละค่ะ แล้วก็ผักกาดหอมก็เลยได้ปรึกษาคุณพี่ว่าพี่สาวเป็นคนเจียงใหม่เนาะ บอกว่าพี่ช่วยหาแบบหื้อน้องกิมโล คือหื้อเหมาะกับ หุ่นแล้วก็ วัยของเฮานะ คุณพี่เก่งทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็ส่งภาพมาโน่นนี่นั่นมาให้ค่ะ ก็เตรียมว่าคุณพี่ก็จะมาร่วมงาน ฉลองด้วย เพราะว่า ต่างคนต่างก็รอว่าเราจะฉีดวัคซีนกันโรคโควิดกันนี่แหละค่ะ มันก็เลยเป็น ผลต่อเนื่องว่าพอกระดาษมาว่าเรา ยังไม่พร้อมนะ คือขัดข้องยังต้องการ ส่วนนี้อยู่ค่ะ ก็เลย ปรึกษาคุณพี่ค่ะ ค่ะ แล้วจะทำยังไง ก็เลยพี่ก็เลย ขอเอกสารนู่นนี่นั่นให้นะคะ แล้วก็ ขอความช่วยเหลือไปทางเลขาเดิมของคุณพี่นะคะ ต้องขอขอบคุณ เลขาของคุณพี่ด้วยนะคะ ที่ อุตส่าห์เดินทางไปในเขตนั้นเพื่อที่จะไป ยื่นขอคัดสำเนาหรือว่าขอคำแนะนำจากทางเจ้าหน้าที่ว่า เราควรจะทำยังไงต่อนะคะ ก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจมาก ดีใจมากค่ะ มีวันนี้ค่ะ อยากจะมีโอกาสได้พบเจอทุกๆคนเลยที่ช่วยเหลือเราทั้งสองนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณที่ได้คำแนะนำมาว่า ทางเขตเนี้ยบอกว่าจะต้องเป็นผู้ที่สืบทอดทางสันดานก็คือบิดามารดาหรือบุตรเท่านั้นที่จะมาทำได้นะคะ ก็เลยยกเรื่องนี้ไปถึงลูกชายนะคะ แต่ก็ยังได้คำแนะนำจากคุณพี่ละออ อยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าเราควรจะทำยังไงยังไง เพราะว่าทางคุณพี่ก็ติดต่อไปทาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทางจังหวัดนั้นนะคะ ว่าให้ติดต่อสอบถามไปทางเขตนี้เขตนี้หน่อยว่าทำไมไป เขาดูแล้วคือไม่มี ก็เข้าใจว่ามันตกหล่นไปยังไง เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในระบบออนไลน์ค่ะ 33 ปีที่แล้วนะ แต่ก็ได้รับคำยืนยันมาจากท่านผู้รู้หลายๆท่านบอกว่ามันไม่ควรจะสูญหายออกไปตรงไหนค่ะ ก็ทางลูกชายลูกสะใภ้ก็จี้ติดตาม ติดตามทุกอย่างค่ะ เพื่อที่จะให้ผักกาดหอมได้กระดาษสำคัญนั้นมานะคะ ก็ไม่ว่าจะติดตามไปทางฝ่ายทะเบียน ฝ่ายปลัด ฝ่ายทางอำเภอ ทางนายอำเภอ หรือว่าทางหน่วยราชการเกี่ยวข้องที่สามารถจะติดต่อทางอำเภอนี้ได้นะคะ จนลูกก็ได้ข้อมูลมาว่า ผักกาดหอมเนี่ยจะต้องไปทำใบมอบอำนาจให้กับลูกนะคะ หรือทางคุณพี่ละออก็ยังได้ขอความช่วยเหลือไปทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ให้ไปตรวจสอบแล้วก็ขอค้นขนาดว่าขอค้นหรือค้นเพื่อจะดูว่าเอกสารมีอยู่ครบไหมเราลูกบอกว่าถ้าไปก็คือจะไม่ต้องไปแบบเก้อไปแล้วก็คือขอให้มีข้อมูลแน่นๆ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องไปโดนกักตัวด้วยโรคโควิดนี้หรือเปล่า 14 วันลูกก็ต้องทำงานด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงหลายๆอย่าง เป็นกังวลหลายๆอย่าง เคยบอกคุณแลมโบ้ว่าถอนใจเถอะ คุณแลมโบ้บอกว่าไม่เป็นไร เราต้องสู้ต่อไป คือจะต้องทำให้ได้ เขาก็พูดอย่างนั้นค่ะ ขอบคุณอีกโหไม่รู้กี่ล้านล้านครั้งแหละค่ะสำหรับคุณพี่ละออ แล้วก็ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่คุณพี่ละออขอร้องไปนะคะ ก็ปรากฏได้ข้อมูลมาว่าได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ในอำเภอนั้นบอกว่าข้อมูลได้สูญหายไปในการก่อสร้างตึกนะคะ มันก็เลยมันยากขึ้นมาทุกทีเลยค่ะ เขาก็จะออกใบรับรองหรือว่าให้ลูกคัดสำเนามาให้ แต่ว่าผักกาดหอมจะต้องไปยื่นใบมอบอำนาจส่งไปให้ลูกที่เมืองไทยนะคะ จะต้องเดินทางไปที่สถานทูตทางเมืองหลวงของประเทศสวีเดนนั่นก็เป็นสต็อกโฮล์มนะ ห่างบ้านของเรา 500 กับ 19 กิโล เพราะว่าคุณแลมโบ้เขา search ดูนะคะ มันก็ลำบากระหว่างเราล่ะ ทีนี้มีอยู่ 2 ครั้งที่ผักกาดหอมจำคำพูดของคุณแลมโบ้ได้นะคะว่าครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนบ้านเนี่ยข้างบ้านเนี่ยค่ะมานวดตัวนะคะ แล้วเธอก็ได้เชิญเราทั้งสองเอาไว้ว่า midsommar เนี่ย midsommar หรือว่าเนี่ยวันนี้ค่ะวันศุกร์เนี่ยค่ะเขาจะฉลองดอกไม้กลางฤดูร้อนกัน เขาเชิญเราไปบ้านเขาค่ะ คุณแลมโบ้ได้เอ่ยกับเพื่อนบ้านว่าเราคงไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราอาจจะแต่งงานกันในวันนี้มันเป็นวันสำคัญ เรารอกระดาษเอกสารตรงนี้อยู่นะคะ คุณแลมโบ้ก็บอกก็คุยกับเพื่อนบ้านนะว่า ถ้ามันลำบากหรือว่าเอกสารมันไม่ผ่านยังไง เราก็คงจะต้องไปจดทะเบียนกันที่เมืองไทย อันนี้หนึ่งครั้งละ แล้วก็ครั้งที่สองลูกสาวคุณแลมโบ้ โทรมาถามว่าพ่อกับผักกาดหอมเนี่ยจะแต่งงานกันเมื่อไหร่แน่ เพราะว่าเขาจะได้ลางานถูก คือเขาบอกว่าเขาลางานเก้อมาครั้งหนึ่งแล้ว แรมโบ้ก็บอกลูกสาวว่า ก็เอกสารของผักกาดหอมเนี่ยยังไม่ได้รับคำตอบมาเลย ก็ยังมีปัญหาอยู่ทางลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็ทางคุณพี่ละออเนี่ยก็ยังช่วยเหลือกันอยู่ คือ ติดต่อสอบถามประสานงานกันไปกันมาอยู่ เขายังไม่ได้คำตอบ เขาก็บอกลูกเขาว่าถ้ามันมีปัญหามากเราก็คงจะรอให้โควิดมันซาแล้วเราก็จะกลับเมืองไทยไปจดทะเบียนสมรสกันที่เมืองไทยค่ะผักกาดหอมได้ยินแบบนี้ก็คือมั่นใจมากขึ้นว่าคุณแรมโบ้เขา ต้องการจะจดจริงๆค่ะเรื่องนี้ผักกาดหอมก็เลยได้ปรึกษาคุณพี่ละออว่าเอ๊ะเนี่ยคุณแรมโบ้เขาก็พูดแบบเนี้ย แล้วพี่ละออบอกว่าไหนๆก็ถ้าจะไป เซ็นใบมอบอำนาจส่งไปให้ลูกกลับไปกลับมา แล้ว ก็จดที่ ก็จดที่สถานทูตในสต็อกโฮล์มซะเลยค่ะก็เลยนำเรื่องนี้มาปรึกษาคุณแรมโบ้ค่ะก็ได้ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตนะคะค่ะก็ได้รับคำแนะนำจากทางสถานทูตมาว่าเราควรจะ ยื่นเรื่องไปให้ลูก คัดสำเนามาให้ดีกว่าไหม เนื่องด้วยคุณแรมโบ้ก็ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษนะคะการที่จะจดทะเบียนสมรส กันในเมืองไทย ในสถานทูตไทยกับชาวต่างชาติคือคุณแรมโบ้จะต้องมีเอกสารเยอะมากค่ะเรื่องนี้ก็เป็นปัญหากับคุณแรมโบ้อีกค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษผักกาดหอมก็ไม่ได้เรียนหนังสือ เราถึงได้มาเจอกันนี่แหละค่ะแต่ก็ยังบุญดีที่ยังมีผู้รู้ หลายๆท่านหลายๆหน่วยงานแล้วก็ครอบครัวเราได้กำลังใจเยอะมากจึง มันทำให้เราได้กระดาษใบนี้มาเนี่ยค่ะ ค่ะก็ในวันหนึ่งนะผักกาดหอมก็เกิดการท้อถอยค่ะเพราะว่ามันเหนื่อยหลายคนที่จะต้องมาเดือดร้อนเรื่องของเราค่ะแล้วก็มันเหนื่อยกับกระดาษต่างๆคือขอเรียกกระดาษนะเพราะว่าคนสวีเดนเขาจะเรียกเอกสารต่างๆเขาเรียกว่ากระดาษ มันเหนื่อยแล้วท้อค่ะ ผักกาดหอมก็บอกคุณแรมโบ้ว่าหยุดเถอะนะที่รัก คือทุกวันนี้ฉันก็โอเคอยู่แล้วเขาก็จะปลอบตลอดว่ามันต้องผ่านไปได้สิมันต้องทำได้สิคือเขาก็ยังมีความหวังค่ะเขาบอกว่า สู้หน่อยนะ พยายามทุกคนก็ช่วยๆกันแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆหรือว่าเรายังกลับเมืองไทยไม่ได้ยังไงก็นี่แหละก็แต่งกันที่สวีเดนนี่แหละแต่ว่ามันก็จะยากหน่อยคือแต่ผมต้อง ใช้เงินเยอะหน่อยเพราะว่าทุกอย่างก็คือต้องจ้างเนี่ยค่ะ นี่แหละ ในขณะที่เราท้อถอยอยู่นั้นค่ะก็มีสายเข้ามานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่เราไป ยื่นกระดาษครั้งแรกอ่ะเขาก็ยังรอให้เรา confirm อยู่นะ เราคิดว่าพอเขาขอกระดาษ ใบจดทะเบียนสมรสของเรามาแล้วเราไม่ส่งมอบให้ก็คือคิดว่าจะจบเขาบอกว่าเขารออยู่ว่าพวกคุณดำเนินเรื่องไปถึงไหนแล้ว ค่ะ คุณแรมโบ้ก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าตอนนี้เราลำบากใจมาก เรามีปัญหาเกี่ยวกับ การที่จะต้อง ไปยื่น เดินทางไปถึงสต็อกโฮล์มเพื่อมอบอำนาจไปให้ลูก แล้วลูกจะต้องเดินทางไปจังหวัดนี้ ลูกจะต้องไปถูกกักตัวอีก 14 วันด้วยโรคโควิด นู่นนี่นั่นคือคุณแรมโบ้อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟัง จากนั้นเจ้าหน้าที่ ขอเคสที่แบบง่ายที่สุดเลยค่ะ ขอแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นเอง ถ้าบอกเราตั้งแต่แรกก็คือมันก็น่าจะ ง่ายขึ้นนะ แต่อะไรที่มันไม่ยากมันก็ไม่มีความพยายามทำให้รู้ถึงความพยายามของคุณแรมโบ้ค่ะ แล้วก็ ลูกด้วยค่ะ ลูกชายกับลูกสะใภ้เก่งมากค่ะแต่คุณพี่ละออก็พยายามประสานไปนู่นนี่นั่นนะคะ ช่วยเหลือต่างๆ ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ลูกก็ไปค้นมาว่า อะไรนะ เอกสารของแม่เนี่ยถูกย้ายไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งเราไม่ได้ทำธุรกรรมตรงนั้นนะคะ มันก็เลยเกิดเคสที่ยากๆขึ้นมา ตอนนี้มันจบแล้วค่ะ แล้วผักกาดหอมก็ไม่อยากจะไปเอ่ยถึง หน่วยราชการอื่นๆต่างๆ แล้วก็ถึงบุคคลที่ทำให้ กระดาษของผักกาดหอมเนี่ยมันยุ่งยากขึ้น ก็ต้องขอโทษด้วยนะผักกาดหอมอาจจะพูดแบบว่าไม่กระจ่างไม่ชัดเจน คือมันเป็นแบบน้ำท่วมปาก ถ้าเราเอ่ยอะไรมาเนี่ยมันไปกระทบคนอื่น เอาเป็นว่าตอนเนี้ยผักกาดหอมโอเคแล้วเท่านี้เนาะ ก็รักคุณแรมโบ้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ ดีใจค่ะที่ถึงเราจะอายุมากแล้วเราก็ยังสร้างความภูมิใจให้กับแม่ได้ ก็สิ่งที่กังวลเหรอผักกาดหอมจะไม่กังวลว่าเราจะได้จดทะเบียนกันไหมเราจะได้แต่งกันไหมเพราะว่าทุกวันนี้ มันเกินกว่าการที่แต่งงานแล้วค่ะ คือผักกาดหอมได้รับ การดูแลจากคุณแรมโบ้และผักกาดหอมก็ดูแลซึ่งกันและกันอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละค่ะ บางครั้ง ใบทะเบียนสมรสมันก็แค่เป็นกระดาษค่ะไม่งั้นเราก็ไม่เคยหย่าหรือไม่งั้นคุณแรมโบ้ก็ไม่เคยหย่าเพราะว่า ผักกาดหอมจะไม่ใช้ชีวิตแบบประมาทแบบทุ่มเท 100% อยู่แล้วทุกอย่างเราจะต้องระวังตัวเราจะต้องเตรียมตัวของเราอยู่เสมอนะแต่ไม่ใช่ว่าหวาดระแวงอะไรคือเราต้องคิดว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดบางครั้งเรื่องราวต่างๆเรากำหนดเองไม่ได้ค่ะเบื้องบนเท่านั้นที่จะกำหนดผักกาดหอมถึงได้ยึด สโลแกนนี้ไว้เสมอนะคะว่าการพูดดีคิดดีแล้วก็ทำดียิ่งทำดีต่อบุพการีเนี่ย ได้ดีทันตาเห็นมันเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ผักกาดหอมกังวลจิตใจของแม่อย่างเดียวเพราะพอคุณแลมโบ้ตัดสินใจว่าเราแต่งงานกันนะที่รักนัดวันนั้นวันนี้มาผักกาดหอมก็เลย อธิบายให้คุณแลมโบ้ฟังว่าการจะแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสก็ตามนะจะต้องมีประเพณีไทยนิดหน่อยนะเพราะว่าเป็นค่าน้ำนมหรือว่าทางบ้านเราก็จะขอขมาต่อพ่อแม่ต้องมีบ้างคุณแลมโบ้ไม่เข้าใจประเพณีไทยหรอกเพราะว่าเขาไม่เคยมีเพื่อนไทยแล้วก็ไม่เคยมีใครมาเล่าอะไรให้เขาฟังผักกาดหอมก็จะอธิบายแต่คุณแลมโบ้เชื่อแล้วก็ search ไปดูการแต่งงานต่างๆหลายคนที่เขาลงคลิปให้ดูคุณแลมโบ้เข้าใจค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปเรียกร้องคุณแลมโบ้ถึงขนาดนั้นคือทุกวันนี้คุณแลมโบ้ดูแลแม่แทนผักกาดหอมนะคะ ให้ ทุกเดือนคือสัญญาว่าจะให้จนกว่า ใครไม่อยู่กันแล้วนั่นแหละค่ะ ค่ะพอตกลงว่าโอเคคุณแลมโบ้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้แม่ในวันที่เรา แต่งก็คือเอาไปให้ลูกชะลอไว้ก่อนแล้วก็พอวันแต่งเราก็ลงคลิปหรือว่าลง Facebook ค่ะแม่ก็ได้รับเงินพอดีอะไรอย่างเงี้ยแหละคือเราก็คิดกันอย่างนี้แต่ว่าพองานแต่งเรายังไม่มีแต่ผักกาดหอมเนี่ยก็ผักกาดหอมก็ดีใจนะก็คืออยากให้แม่ดีใจที่สุดอะเวลามันมีค่า ก็อยากจะบอกให้แม่ดีใจให้เร็วที่สุดค่ะแม่ก็รับรู้แม่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็แล้วแต่ลูกจะให้ค่ะ นี่แหละค่ะพองานแต่งไม่ได้เกิดขึ้นค่ะคิดว่าแม่ก็คงต้องรอแต่ผักกาดหอมก็ไม่ได้อธิบายมากก็บอกว่าแม่วันนั้นวันนี้ลูกยังไม่ได้แต่งนะเรื่องกระดาษเอกสารต่างๆยังไม่ครบและอีกอย่างแม่ก็เข้าใจเพราะว่าคนที่ดำเนินการในเรื่องกระดาษให้ผักกาดหอมก็คือลูกชายของผักกาดหอมและลูกสะใภ้ด้วยค่ะจ้าก็ขอบคุณวันดีๆ ที่เข้ามานะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะพี่น้อง FC ที่น่ารักที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณคุณพี่ละออขอบคุณ ทุกท่านที่คุณพี่ละออขอร้องไปทางหน่วยงานราชการทางเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็แม่ก็ต้องขอขอบใจลูกเบียร์กับลูกแพทนะคะ ลูกชายและลูกสะใภ้ค่ะ มาฟังเสียงของลูกชายผักกาดหอมดูนะคะ ว่าลูกของผักกาดหอมพูดว่าอย่างไรค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ ก็ขอให้แม่กับคุณแรมโบ้นะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างเลยนะครับ ให้มันราบรื่นนะครับ ส่วนเบียร์กับแพทก็เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็ไม่ต้องคิดที่จะติดสินบนนะครับ เพราะเราสองคนไม่เอาครับ Take care ครับ Family
ค่ะนี่แหละค่ะ หัวอกของแม่จะภูมิใจมาก ภูมิใจมากค่ะ ที่สถานะครอบครัวแข็งแรงค่ะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ครอบครัวผักกาดหอม รับรู้และยินดีและมีความสุข ครอบครัวคุณแรมโบ้ยินดีและมีความสุขเท่านี้พอค่ะ คนอื่นไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าจะให้ใครมาเข้าใจเรา ทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ทุกคนที่ติดตามผักกาดหอมเนี่ยจะเข้าใจผักกาดหอมเป็นอย่างมากที่สุดค่ะให้ความรักความเมตตาผักกาดหอม ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ วันนี้ไม่อยากจะร้องไห้ค่ะ เพราะว่าเรื่องร้ายๆมันไปจากเราหมดแล้ว เราคิดอย่างนั้นนะคะ เรามีความสุขอยู่กับชีวิตในปัจจุบันค่ะ ก็ปลูกพืชผักผลไม้ ปลูกผลอะไรก็ได้รับผลนั้น ปลูกดอกไม้ก็ได้ชื่นชมดอกไม้ ปลูกผลไม้ก็ได้กินผลไม้ ปลูกพืชผัก แม้แต่ปลูกสตรอเบอรี่ ก็ได้กินสตรอเบอรี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผลบุญ ผลกรรม ได้ตามอย่างที่เราปลูกทั้งนั้นค่ะ ผักกาดหอมจึงคิดอยู่เสมอว่าการปลูกผลแห่งความดี ปลูกมิตรภาพค่ะที่ดีนะคะ ปลูกความรักให้กับคนรอบๆข้าง เราก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนมา ปลูกผลอะไรก็ได้รับผลนั้น โบราณกล่าวไว้ยังใช้ได้กับโลกปัจจุบัน พูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดี มีจริงๆ พึงคิดไว้เสมอในตัวผักกาดหอมนะคะ ผ่านเรื่องร้ายๆต่างๆมาแล้วค่ะ ตอนนี้คิดว่าเบื้องบนคงจะเมตตาสงสารแหละ ในผลแห่งความดีที่เราได้ทำไว้ ค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเอกสารนี้ด้วยนะคะ รวมถึงลูกเบียร์ลูกแพทนะคะ ลูกชายและลูกสะใภ้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะ ติดตามให้กำลังใจเป็นกำลังใจผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้เสมอมาค่ะ ขอบคุณคุณพี่ละออ ขอบคุณลูกชายนะคะ ลูกเบียร์ลูกแพทลูกสะใภ้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณไปถึง หน่วยงานทางราชการต่างๆที่คุณพี่ละออขอความช่วยเหลือไปนะคะ ทราบว่าติดตามชมคลิปอยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ขอให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคโควิด-19 มีอายุที่ยืนยาวและสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านจ้า ค่ะ ขอขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากๆๆๆๆอีก หลายๆครั้งเลยค่ะ โอเคนะคะ โชคดีมีความสุข เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะอ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ